เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี โดยเริ่มที่เรา วันนี้ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีครับ จะปีใหม่แล้ว เดี๋ยวก็จะต้องเปลี่ยนปฏิทินใหม่กันละ ชีวิตมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ช่วงสิ้นปีก็เป็นการเปลี่ยนแปลงตามวาระเวลาของมัน เข้าจังหวะพอดีก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แล้วก็มาพูดเรื่องความเปลี่ยนแปลงกันสักนิดหนึ่ง เก่าไปใหม่มาถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลง ถ้าเอาตามพระพุทธเจ้าที่ท่านบอกว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นก็เป็นปกติเป็นธรรมดา ให้มองให้เห็นว่ามันเป็นธรรมดา มองให้ลึกลงไปให้เห็นว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อันนี้ครูบาอาจารย์ผมท่านก็สอนเรื่องนี้เยอะเลยนะครับ เป็นเรื่องหลักๆที่ท่านสอนมองเรื่องนี้ เหตุแห่งการเปลี่ยนแปลง ผมมองว่ามันมีสามเหตุที่ทำให้เราต้องเปลี่ยน หนึ่ง มันเป็นไปตามวาระเวลาของมัน สอง มันเป็นกำลังจากภายนอกที่บีบเข้ามาทำให้เราต้องเปลี่ยน พร้อมหรือไม่พร้อม อยากเปลี่ยนหรือไม่อยากเปลี่ยนไม่สำคัญ ยังไงก็ต้องเปลี่ยน โดนบีบมาให้ต้องเปลี่ยน สาม มันเป็นการพบคำตอบบางอย่างภายในจิตใจเราเอง แล้วเราตัดสินใจว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนละ ไปแบบเดิมต่อไม่ได้แล้ว ต้องเปลี่ยน เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากข้างในออกมา มีสามเหตุนี้ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในระดับส่วนบุคคลเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนที่สุด ในระดับภาพรวม สามเหตุนี้ก็เป็นคล้ายๆกัน พอจะเปรียบเทียบกันได้กับความเปลี่ยนแปลงระดับส่วนบุคคล ดังนั้นก็มาคุยกันสักหน่อย เหตุแรกมันเป็นไปตามวาระเวลาของมัน เช่น ยกตัวอย่างชีวิตคนเลยง่ายๆ เกิดมาก็เป็นเด็ก ผมหวังว่าจะเป็นเด็กที่ คืออันนี้หวังจริงๆนะ หวังว่าเด็กไทยทุกคนจะมีพ่อแม่ที่ดี มีพ่อแม่ที่รักลูก มีพ่อแม่ที่ทำให้วัยเด็กของทุกคนเป็นวัยที่มีความสุขที่สุดในชีวิต หวังอย่างนั้นจริงๆ วันดีคืนดี ไอ้เด็กคนนี้มันนอน พอมันตื่นขึ้น มัน มันหมดความเป็นเด็กไปเลย เพราะมันกลายเป็นวัยรุ่นแล้ว ฮอร์โมนมันทำงาน นั่นเป็นการเปลี่ยนแปลงตามวาระเวลาที่ชัดเจนมากครั้งแรก เวลาฮอร์โมนมันทำงานเนี่ยมันเปลี่ยนแบบนี้เลย มันเปลี่ยนแบบข้ามคืนเลย ชอบหรือไม่ชอบ พร้อมหรือไม่พร้อม ไม่สนใจอะ วาระเวลามันมาถึงแล้ว มันเปลี่ยนแล้ว จากเด็กเข้าสู่วัยรุ่น มันจะเป็นช่วงวัยแห่งความวุ่นวายสารพัด หวังว่าพ่อแม่จะเข้าใจ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจ หวังว่าสังคมจะโอบอุ้ม หวังว่าจะมีทางเลือกที่ดี หวังว่าสารพัด พร้อมที่จะช่วยเหลือน้องๆที่กำลังเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ย ให้เติบโตได้อย่างมีคุณภาพ นั่นเป็นการเปลี่ยนแปลงตามวาระที่ชัดเจนมากๆ ครั้งแรก เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกเลย ของชีวิตคนสักคนหนึ่ง หลังจากนั้น ถ้าวัยรุ่นคนนั้นเนี่ย กำลังอยู่ในช่วงฮอร์โมนพลุกพล่านเนี่ย เกิดไปก้าวข้ามเขตแดนอันศักดิ์สิทธิ์เขตแดนหนึ่งคือไปมีเพศสัมพันธ์กับเพศตรงข้าม วัยรุ่นคนนั้นเนี่ยได้ก้าวข้ามเขตแดนของความเป็นวัยรุ่น เข้าสู่เขตแดนของความพร้อมที่จะเป็นพ่อเป็นแม่ของคนต่อๆไป พร้อมหรือไม่พร้อมไม่เกี่ยว แต่มันเป็นการกระทำทางร่างกาย สัตว์ทั้งหลายพูดถึงสัตว์ได้เลย สัตว์ทั้งหลายสืบพันธุ์ เพราะว่าต้องการแพร่พันธุ์ แค่นั้นเอง พร้อมหรือไม่พร้อมมันก็คือการแพร่พันธุ์ ยิ่งเป็นในหมู่สัตว์ทั้งหลายเนี่ยที่ไม่ใช่มนุษย์นะ ที่มีการสืบพันธุ์ก็เพื่อแพร่พันธุ์ จากสัตว์ที่มันอยู่ตัวเดียวเป็นลูกแง่เป็นเป็นสัตว์หนุ่มสาว กลายเป็นสัตว์ตัวพ่อตัวแม่ แค่นั้นเอง มนุษย์คล้ายๆกัน แต่มนุษย์มีมิติเพิ่มในด้านของจิตใจ แต่ในด้านร่างกายเนี่ยคล้ายๆกัน ทางชีววิทยาอย่างเดียวเนี่ยมันคล้ายๆกัน การกระทำทางร่างกายมีผลต่อจิตใจ ดังนั้น สิ่งที่ผมเป็นห่วง คือถ้าพูดถึงว่าเออเราก็รุ่นพี่รุ่นพ่อรุ่นลุงแล้ว เป็นห่วงกับน้องๆรุ่นเด็กๆเนี่ย คือ ผมว่าเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยรู้ตัวว่า ไอ้น้องเอ้ยพร้อมหรือไม่พร้อมเนี่ย ถ้าไปก้าวข้ามเส้นเขตแดนอันนั้น คือไปมีเพศสัมพันธ์กันแล้วเนี่ย พร้อมหรือไม่พร้อมไม่เกี่ยวแล้ว ร่างกายมันทำงานลงไปแล้วเนี่ย พวกน้องๆเนี่ยได้ก้าวข้ามเขตแดนของความเป็นวัยรุ่น ไปสู่เขตแดนของความที่จะต้องเป็นพ่อเป็นแม่คน แค่ฟังชื่อนี่ก็เห็นชัดเจนแล้วใช่ไหมครับว่ามันต่าง วัยรุ่นหรือพร้อมที่จะต้องเป็นพ่อเป็นแม่คน จากเส้นเขตแดนนั้นผ่านเวลาไปทำงานสนุกสนาน ทุกข์บ้างสุขบ้างวันดีคืนดี ปวดหัว หยิบกล่องยาขึ้นมา เอ๊ะ ตัวหนังสือข้างกล่องยาทำไมตัวมันเล็กจัง เอ๊ะ เดี๋ยวนี้ทำไมมันพิมพ์ตัวหนังสือซะเล็กเหลือเกินวะ มันพิมพ์ให้อ่านไม่ออก จะพิมพ์ให้มันใหญ่หน่อยอ่านง่ายๆได้หรือไม่ได้หรือไง ปรากฏว่า มันอ่านหนังสือข้างกล่องยาไม่ออกแล้วอะ ไปหาหมอตรวจวัดสายตา หมอบอกว่าสายตาปกติครับ เพียงแต่ว่าควรจะต้องใส่แว่นช่วยการอ่านหนังสือ เป็นความตกใจช็อกมากๆของคนคนนั้นว่า เฮ้ย ตัวข้านี้เข้าสู่วัยที่ต้องใช้แว่นเพื่อการอ่านหนังสือแล้วหรือนี่ หลังจากโชกโชนใช้ชีวิตมาอย่างสนุกสนาน ชอบหรือไม่ชอบ พร้อมหรือไม่พร้อม ร่างกายมันก็บอกตัวเองแล้วว่า ถึงวัยแล้ว ถึงวาระที่ต้องใช้แว่นเพื่อการอ่านหนังสือ ข้างกล่องยานั้นตัวหนังสือไม่ได้เล็กลง มันตัวเล็กเท่าเดิม แต่สายตาเราไม่พร้อมที่จะอ่านหนังสือแบบนั้นแล้ว ต้องใช้แว่น เป็นการเปลี่ยนตามวาระอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นมันก็ยังมีโอกาสที่ผ่านเวลามาอีกสักพักหนึ่ง ไปเดินตลาด เห็นสับปะรดสวยดีก็หิ้วมา เออ น่ากิน สับปะรดหัวหนึ่งก็โลกว่าๆ หัวใหญ่สวยๆ ชอบอยากกินหิ้วมา เดินเดินไปเจอร้านขายเฉาก๊วย เฉาก๊วยเป็นก้อนๆใหญ่ๆ ชอบกินก็ซื้อมา เดินเดินไปเจอไอ้ เจอแคนตาลูปอยากกินอีก ซื้อมา ซื้อนู่นซื้อนี่ สามสี่ อย่าง เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเกือบๆห้ากิโลอะเดิน เดินถือมา จะไปขึ้นรถเมล์ เดินเดินไปสักพักรู้สึก เอ๊ะ วันนี้ทำไมมันปวดปวดเมื่อยเมื่อยบั้นเอวแบบพิลึกพิลั่น จับเอวดู กลับมาถึงบ้านวางข้าววางของ ซึ่งมันก็ไม่ได้หนักมาก ไม่ได้เมื่อยเลย ไม่ได้รู้สึกเมื่อยกับการยก แต่มันกลับรู้สึกปวดไปหมด คุยกับคนนู้นคนนี้ ถามหมอเล็กน้อย ก็ได้บทสรุปว่า ถึงวาระเวลาแล้ว เข้าสู่เขตแดนที่เรียกว่า แก่แล้วเว้ย เฮ้ย แก่แล้ว ชอบหรือไม่ชอบ พร้อมหรือไม่พร้อม ไม่เกี่ยว มันถึงวาระเวลาของมัน ก็ต้องยอมรับกับมัน ถ้ายังมีชีวิตต่อไปอีก ผ่านเวลาไปอีก มันอาจจะมีวาระหนึ่งซึ่ง คนนู้นคนนี้มาคุยกับเรา เราก็ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง หูไม่ค่อยดีละ บางครั้งเนี่ยเรา เราแบงค์ไปเฉยๆ เราไม่รู้จะตอบอะไร เราตอบไม่ได้ ไม่ใช่เราไม่รู้นะ เราก็ได้ยินเราก็ฟังแต่มัน คือถ้าพูดง่ายๆเหมือนกับว่า ในสมองในชีวิตเนี่ยมันประมวลผลได้ช้าลงมากเลย ช้าลงมาก และบางครั้งเนี่ยมันเหมือนกับเป็นจอว่างจอเปล่าขึ้นมา มัน มันว่างไปเฉยๆอย่างนั้น มันถึงวัยของมันเอง เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็เครื่องมันจะบูตติดกลับมาเองแล้วมันก็ทำงานต่อได้ อย่างนี้มัน มันไม่ได้เป็นบ่อยบางครั้งมันเป็นแค่บางครั้ง คนไม่เข้าใจก็จะเห็นว่า เอ๊ะ คุณปู่คุณย่านี่บางทีท่าน ท่านเป็นอะไรเนาะ ท่านเป็นของท่านเองอะนะครับ เป็นความชรามาตามวาระเวลาของมัน ชีวิตมนุษย์ก็อย่างเงี้ย มีวาระเวลาของมัน มีเขตแดนของมัน การเปลี่ยนแปลงด้วยเหตุแห่งวาระเวลานี้ มันเป็นไปของมันเช่นนั้นเอง เป็นไปของมันเช่นนั้นเอง หวังว่าแต่ละช่วงเวลาจะมีตัวช่วย จะมีซึ่งกันและกัน ที่ช่วยให้เราผ่านแต่ละช่วงเวลาได้อย่างดีมีความสุข อันนี้เป็นแง่ที่หนึ่ง เหตุที่หนึ่งแห่งการเปลี่ยนแปลง เหตุที่สอง เป็นเหตุอันเกิดจากภายนอก แรงที่มากระทำจากภายนอก เช่น ยกตัวอย่างครับ ตอนเอาเรื่องนี้ ตอนผมเป็นนักเรียน นั่งรถเมล์ไปโรงเรียน แล้วก็เคยรอรถเมล์ที่อนุสาวรีย์ชัยนี่เป็นภาพจำติดตาเลยนะ ระยะประมาณสักไม่เกินสามเมตรจากจุดที่ผมยืนรอรถเมล์อยู่เนี่ย อยู่ดีๆรถเมล์สายมรณะคันนั้นเนี่ย เลขคลาสสิกเนี่ย ไอ้สะพานพุทธลาดพร้าวเนี่ย สะพานพุทธแฮปปี้แลนด์เนี่ย ไอ้สายนั้นแหละ วิ่งฝ่าป้ายรถเมล์เข้าไปชนคน แน่ใจได้เลยว่ามีคนตาย อยู่ห่างจากผมไม่เกินสามเมตรจริงๆนะ ภาพนี้ติดตาผมมากเลย นี่เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคนและครอบครัวของคนที่โดนไอ้รถเมล์บ้าคันนั้นมันชน มีคนตาย มีคนเจ็บ มีคนที่จะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิต โดยที่เขาพร้อมหรือไม่พร้อมก็ไม่รู้อ่ะ ไม่สนใจอ่ะ ไอ้รถเมล์คันนั้นมันโผล่พรวดเข้ามาชนเนี่ย ยังไงก็ต้องเปลี่ยนละ นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงลักษณะที่สอง คือเปลี่ยนจากการโดนแรงกระทำจากภายนอก พร้อมหรือไม่พร้อม อันนี้ไม่เกี่ยวละฮะ ยังไงก็ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนจริงๆ ส่วนจะต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงปรับตัวกับเรื่องเหล่านี้นานแค่ไหน เป็นปัญหาอีกเรื่องหนึ่ง แต่มันจะต้องเปลี่ยน เพราะว่ามันถูกบังคับให้เปลี่ยน ผมได้แต่หวังว่าเราจะมีซึ่งกันและกัน ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ที่จะช่วยให้ก้าวผ่านการเปลี่ยนแปลงซึ่งค่อนข้างยากมากเนี่ย เวลาถูกบังคับให้เปลี่ยนเนี่ยค่อนข้างยาก แง่ที่หนึ่งเป็นไปตามวาระเวลาของมัน แง่ที่สองถูกบังคับให้ต้องเปลี่ยนจากเหตุจากปัจจัยภายนอก เป็นความเปลี่ยนแปลงที่มาจากเหตุสองอย่างนี้ บางครั้งมันอาจจะผสมผสานกลมกลืนกันไปก็ได้นะฮะ เป็นไปได้ด้วย ในระดับส่วนบุคคลเนี่ยจะมองได้ค่อนข้างชัดเจน และหวังว่าเราจะมีซึ่งกันและกัน ช่วยให้แต่ละช่วงแต่ละเหตุแห่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ เราสามารถก้าวพ้นไปได้อย่างดีอย่างมีความสุขอย่างมีเป้าหมาย ในระดับบุคคลเป็นเช่นนั้น ในระดับสังคมก็มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมากๆ แต่เราขอไปพูดถึงระดับสังคมเนี่ยในช่วงต่อๆไปในโอกาสต่อๆไปนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มันก็เป็นวาระเวลาของมัน หมดปี เข้าปีใหม่ เป็นไปตามวาระ เป็นไปตามเวลาของมัน ก็ได้โอกาสคุยกันเรื่องของวาระเหตุแห่งการเปลี่ยนแปลงแห่งชีวิต คงจะพอเห็นแนวคิดแนวทางอะไรบางอย่าง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ส่วนเหตุที่สาม เหตุอันเกิดจากภายในนั้น เดี๋ยวขอยกยอดไปคุยต่อพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ สวัสดีครับ